สบายดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน สุหมองสุบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าเด้อจ้า มาใส่น้ำมันพี่น้อง มาใส่น้ำมันรถอยู่บ้านซอกเนาะค่ะบ่มีหยังหลายขากลับก็เลยอยากถ่าย ภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาเบิ่งมาชมกันเด้อพี่น้องถนนหนทางอยู่บ้านเฮายามเช้าว่ารถสิน้อยหรือหลายเนาะจ้า ตอนนี้เฮาก็วิ่งอยู่ที่ถนน เส้นเลขที่สิบสามเด้อพี่น้อง มาแต่บ้านซอกนะคะ พี่น้องมาแต่บ้านซอกมาแต่ใส่น้ำมันอยู่ปั๊มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ขากลับ ก็ฮอดทางเข้าบ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้องนี่เด้มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องทางเข้าบ้านเฮาเป็นอะไร ถ้าผู้ใดมาบ้านยางสูงย่านหลงก็สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะมีป้ายแบบนี้เนาะ ป้ายบอกนะทุกคน ป้ายบอกแบบ เอ่อบ้านยางสูงอิหยังซี้นะพี่น้องแล้วก็จะมีช่วงเช้านี่พี่น้องเห็นบ่จะมีรถสองแถวแบบนี้แหละ เพิ่นมาแต่ทางเหนือพู้นเนาะวิ่งผ่านเนาะพี่น้องเนาะแบบนั้นนะคะทุกคน อันนั้นก็เป็นศาลาหรือว่าป้ายรถเมล์นะคะ นี่ก็เป็นป้ายทางเข้าบ้านของเรานะคะ พี่น้อง บ้านยางสูงนะคะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำสิบ่ได้เข้าทาง อ่าทางแดงให้พี่น้องเบิ่งเนาะน้ำสิบ่ได้เข้าทางนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้น้ำว่าสิเข้าไปทางบ้านห้วยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมถนนหนทางอยู่บ้านห้วยนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่บ้านห้วยนี่เขาเจ้าเฮ็ดหนทางนะพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านเนาะเป็นปูนนะพี่น้อง หรือว่าเป็นคอนกรีตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์หรือว่าศาลาเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นทางเข้าไปหมู่บ้านยางสูงเป็น บ้านของสนามอยู่เองเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พาเขาไปเนาะ สิพาไปเบิ่งบ้านห้วยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งหนทางอยู่บ้านห้วย ยามแล้งพี่น้องแนมไปก็จะเห็นแต่ตอเฟืองแห้งแบบนี้แหละเนาะเห็นบ่ นั่นแหละ นะทุกคน บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮามื้อนี้เนาะคาดว่าน่าจะแดดอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าช่วงเช้าน่ะหมอกก็ตกหลายหลายพี่น้อง เอ่อมาทางนี้น้ำบ่เคยได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นโรงเรียนมัธยมต้นหรือว่าโรงเรียนม.ต้นเนาะบ้านห้วยกับบ้านโพนอ่าบ้านห้วยกับบ้านยางสูงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนยังน้อยนะน้ำก็มาเข้าโรงเรียนอยู่นี่แหละพี่น้อง เป็นโรงเรียนม.ต้นนะคะ ทุกคน เป็นโรงเรียน อ่า สี่ห้าหมู่บ้านมาเรียนนำกันอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าหากเป็นของเขาเจ้าใส่ชื่อเป็นโรงเรียนมัธยม ตอนต้นของบ้านยางสูงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ได้มีแต่คนบ้านยางสูงมาเรียนดอกพี่น้องก็มีหลายบ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่ ช่วงยามตอนเช้าก็มีนักเรียนมาโรงเรียนแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อโรงเรียนมัธยมต้นบ้านยางสูงนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่เราขี่รถมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีหัน ถ้ามีหันข้อยว่าสิมาใส่อั่น น้ำมันอยู่ปั๊มมันห้วยพี่น้องข้อยมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ ปรากฏว่าเขาเจ้าปิดพี่น้องเอ้ยข้อยก็เลยไปใส่อยู่บ้านห้วยนะซั่นเอ้ยข้อยก็เลยไปใส่อยู่บ้านซอกเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียน ที่น้ำเคยมาเรียนเนาะพี่น้อง เรียนบ่ได้เก่งดอกพี่น้องเอ้ยมาเรียนนะส่วนหลายลอก <laughs> ลอกหลายกว่า เรียนบ่เก่งเนาะสมองบ่ดีพี่น้องก็เลยเรียนบ่เก่งอ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนเนาะเขาเจ้าก็จะมีบ้านพี่น้องเอ้ยมีเรือนมีซานแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่กี้นี่ตอนที่ข้อยอยู่นี่บ่ได้มีเรือนมีซานเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มทยอยออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะทุกคน อืม สูงๆน่ะก็เป็นหลัก โทรศัพท์เด้อพี่น้อง อันนั้นก็เป็นนี่นะเขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็เพิ่นสิเฮ็ด อิหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่จื่อเนาะแต่ว่าสร้างยังบ่ทันละแล้ว นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องอยู่ทางเข้าบ้านห้วย มาแล้วก็เลยอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเพราะว่าฝั่งนี้ก็บ่เคยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ โดนๆได้มีโอกาสออกมาแบบนี้เนาะพี่น้อง ถนนหนทางอยู่บ้านเราก็ดีอยู่เด้อ เรือนชานบ้านช่องเขาเจ้าเริ่มทยอยออกมาหลายแล้วพี่น้อง ช่วงประมาณสิบกว่าปีคืนหลังนี่บ่มีโรงบ่มีบ้านเด้พี่น้องบ่มีเรือนแบบนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็คือเขาเจ้า เฮ็ดออกมา หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรือนชานก็เริ่มหลายแล้ว นี่เนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็มีเรือนนะคะทุกคน นี่ เรือนชานเริ่มทยอยออกมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเด้อ โอ้ยวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นนักเรียนเรา นี่พี่น้อง ข้อยว่าสิมา นี่แหละ มาใส่น้ำมันอยู่นี่แหละ ปรากฏว่าน้ำมันปิดนะคะ ทุกคน เด้สงสัยเขาเจ้าบ่ทันเปิดบ่หรือว่าแนวใดนี่แหละ ข้อยก็เลยไปไอ้ใส่อยู่บ้านซอกเนาะพี่น้อง นี่นะคะทุกคน ปั๊มเพิ่นปิดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศน้องนักเรียนเพิ่นปั่นจักรยานมาโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ บ้านบ้านห้วยมาหาบ้านยางกะบ่ไกลกันปานใดเนาะพี่น้อง บ่ได้ไกลเด้แนมไปก็เห็นเรือนน่ะเห็นหมู่บ้านน่ะพี่น้องเห็นบ่นั่นแหละ ยามตอนเช้านี่น้ำหมอกลงหลายหลายพี่น้องแต่ว่าสวยๆมากน่าจะแดดอยู่เนาะพี่น้อง น่าจะร้อนนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็เข้า มาในเขต หมู่บ้านบ้านห้วยแล้วเด้อพี่น้องบ้านห้วยนี่เป็นบ้านที่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มันมี บ้านห้วยเหนือบ้านห้วยใต้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ทุกคน บรรยากาศเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลย นี่นะทุกคนเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นจะเขียนอันอันนี้ป้ายทางเข้าบ้านห้วยเนาะนี่ สะหวันนะเขตบ้านห้วย คล้ายคือบ้านใหญ่ นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ทางเข้าบ้านห้วยเด้อพี่น้องเพิ่นเนาะเรือนเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ มีแต่หลังงามๆเนาะบ่ทันละทาสีพี่น้องบ้านห้วยนี่มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งเรือนไม้แล้วก็เรือนดินนะคะทุกคน หนทางเข้าบ้านเขาเจ้าน่ะพี่น้อง อู้เรือนหลังนี้งามแรงเด้พี่น้องเบิ่ง หนทางเข้าบ้านเขาเจ้านี่เป็นเป็นคอนกรีตเด้พี่น้องบ้านห้วยนะ คอนกรีตเนาะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านห้วยนะคะทุกคน โรงเรียนประถมเนาะ บ้านห้วยนี่เป็นบ้านที่ใหญ่เด้อพี่น้อง นี่เป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนประถมอยู่บ้านห้วย โอ้มื้อนี้วันอ๋อ มันมี ร้านขายเครื่อง เด้ มันบอกคอนกรีตได้เนี่ยหนทางบ้านก็จะเฮ็ดคอนกรีต นี่เนาะเรือนชานบ้านช่องอยู่บ้านห้วยก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง เรือนชานบ้านช่องก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี่ก็จะเห็นเป็นวัดเนาะพี่น้องเนาะ วัดหายโศกพี่น้องเอ้ยวัดบ้านห้วย นครไกรสรพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเป็นวัดที่ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยวัดบ้านห้วยนี่วัดใหญ่ งามอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ งามเลยนะคะทุกคน เรือนชานบ้านช่องบ้านเขาเจ้ามีแต่หลังใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง อืมอันนี้เป็นวัดบ้านห้วย นี่เห็นบ่พี่น้องหนทางบ้านเขาเจ้าเฮ็ดคอนกรีตเบิดแหละ คอนกรีตอย่างดีเลยนะคะทุกคน อยู่บ้านห้วยนี่โอ้ยเขาเจ้าช่วยกันเด้พี่น้องเขาเจ้ามีงบประมาณมาจากในเมืองในนาพู้นเนาะเขาเจ้าแบบมีถนนงามๆแบบนี้ให้ใช้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นถนนในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง เป็นถนนในซอกในซอยเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเรายังบ่มีเด้พี่น้องบ่เขาเจ้าเฮ็ด คักอีหลีเด้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ หนทางบ้านห้วยเขาเจ้ามีหนทางเที่ยวดีเด้อพี่น้องประมาณนี้เด้อทุกคน คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง พามาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะอยู่บ้านนอกคอกนาเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า